น่าจะมาตอนที่เปียก
ถุงหนึ่ง
ขยับไปริมๆไว้ก่อนเพราะยกไม่ไหว
แล้วทีนี้ผมไม่เอามารวมกัน คือตรงนี้ไม่มีจุดไหนละจุดนี้จุดเดียว ยกแล้วถอยยก ใต้สะพานที่ทำลง
มันเป็นดินเขาไอ้ที่ว่าดูเขา เนี่ยดินแบบคล้ายๆว่าท้องเรือที่ว่ามันนานเข้าเนี่ยนะดูดินเนี่ย
เราโดนเล่นงาน
เราหาข้อมูล
ข้อมูลที่ให้ไปแล้วเนี่ยมีเนาะ
แต่ก็ต้องให้ตำรวจเขาเรียกมาสอบเองนั่นนะ
ต้องรู้ว่าใครเอามาก่อน ถ้าเอามาเสร็จปุ๊บเอาออกมาจากไหนผมก็จะ เช็คเข้าไปในระบบสกว่าเขานำออกมาถูกหรือไม่ถูก ครับแต่ถ้าเขานำออกมาเราต้องดูอีกว่ารถที่เขานำออกมามีว8ไหมก็คือมันจะเข้าพรบวัตถุอันตราย
นำออก
ครับ
ทันไหม
คือว่าคุณก็ทิ้งไม่ถูก ถึงแม้จะเป็นแม้จะดินคุณก็ต้องโดนอยู่แล้วคุณต้องแล้วที่ดิน
คือถ้ามันเป็น
หมายถึงว่าเราจะต้องแจ้งความหรือว่ายังไง
ใช่ครับเดี๋ยวต้องแจ้งความให้ตำรวจเขาสอบสืบหาว่าใคร มาจากใคร
แล้วต้องอายัดหรือว่าต้อง
อายัดต้องอายัดไว้ก่อนอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นเหมือนเป็นของกลางแล้วตอนนี้
ประเมินด้วยสายตาแล้วมันน่าจะเป็นอะไรพี่
อันนี้กากตะกอนจากระบบบำบัดนะครับตัวนี้
ใช่ที่ดูนะครับ
ไอตัวดำเลยหรือตัวแดงดำดิน
ใช่ครับเป็นเลนแหละครับเป็นเลน ดินเลน
ก็ถือว่าเป็นกากอุตสาหกรรมจากโรงงานใช่ไหม
ถ้าออกจากโรงงานก็เป็นนะ
ต้องมีการกำจัดที่ถูกต้องขออนุญาตถูกต้อง
อุตสาหกรรมแจ้งความใช่ไหมแล้วก็ดำเนินการตามพรบ
แล้วพอรีดออกมา
และไอ้ตัวแดงๆมันคืออะไรพี่ อ๋อ
คือตัว ออกไซด์ที่มันเกาะอยู่ผิวอะ
ถ้าเป็นส่วนอันตรายเป็นอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวแจ้งความนะ ก็ต้องให้ตำรวจเพราะว่าเขามี
กรณีที่เกิดขึ้นมีการลักลอบนำกากขยะอุตสาหกรรมมาทิ้งในพื้นที่เป็นยังไงครับเรื่องนี้
ก็เราตรวจพบ ขยะกองนี้นะครับในช่วงก่อนวันลอยกระทง1วัน นะครับแล้วก็พบว่ามีการทำหกไว้บริเวณจุดใต้สะพานท่าจีน1ถุง นะครับซึ่งก็ได้มอบหมายให้ทางกองสาธารณสุขของเทศบาลเนี่ยลงไปตรวจสอบ ในเบื้องต้นว่ามันคือวัตถุอะไรนะครับซึ่งในทางที่อยู่ในใต้สะพานเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้นำแอบไว้ด้านข้างทางนะครับวันนี้เนี่ยเราได้มีการเคลื่อนย้ายมารวมกันไว้ที่จุดนี้จุดเดียว นะครับแล้วก็วันนี้ได้เชิญทางอุตสาหกรรม จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยลงมาร่วม วิเคราะห์ดูว่ามันคือ เศษวัสดุ จากแหล่งไหนนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราได้ตรวจเช็คแล้วนะครับทราบ ทะเบียนผู้ที่ขนย้ายมานะครับเป็นรถ10ล้อซึ่งมีเลขทะเบียน ชัดเจนแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ในกระบวนการของการที่จะเรียก